สวัสดีครับผมวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่จะมารีวิวนะครับรองเท้าสเก็ตนะครับหรือว่า inline skate วันนี้ผมสั่งซื้อยี่ห้อ POWERSLIDE นะครับเป็นรุ่น swell metallic trinity นะครับเป็น 3 ล้อ ขนาดล้อ 110 มิลลิเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือกล่องของเขานะครับ เปิดมาแล้วนะครับ ดูข้างในครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี เปิดมาก็เจอเลยนี่นะครับ เป็นรองเท้า มีอะไรต่อ นี่เป็นเสื้อนะครับโอ้ขนาด XXL ผมคงไม่ได้ใส่นะครับใหญ่เกิน นี่ครับ อ๋อ นี่ข้างที่2ครับ นี่นะครับ แล้วก็ข้างในก็มีอะไรอีกเอ่ย อ๋อแล้วก็มีเบรกด้วยนะครับ ซึ่งผมก็คงไม่ได้ใช้มัน อันนี้ก็น่าจะเป็น น็อตนะครับ เอาไว้เปลี่ยน แล้วก็มีอะไรเอ่ย อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ นะครับ นี่จะเป็นประแจนะครับเอาไว้ไข และนี่ก็น่าจะเป็นแผ่นรองส้นเท้านะครับ นี่คู่มือ นะครับ น่าจะมีทุกภาษายกเว้นภาษาไทยนะครับ แต่บริษัทของเขาอยู่ที่เยอรมันนะครับผม จะเป็นหรือเปล่าเยอรมัน ครับ ส่วนตัวก็คือตัวนี้เป็นล้อ 110 มิลลิเมตรนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นเฟรมแบบ Trinity นะครับ ก็จะมีจุดยึด นะครับ ทั้งหมด 3 จุด 1 จุด นะครับ 2 จุด แล้วก็อยู่ใต้ตรงนี้อีก 1 จุดนะครับผม ก็จะมีความแตกต่างกับ ยี่ห้อหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ ที่จะมีจุดยึดเพียงแค่ 2 จุดนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยผม ไม่อยากจะใช้ล้อเดิมที่ติดมากับตัวรองเท้าโดยตรง ผมก็เลยสั่งล้อนะครับ ขนาด 110 มิลนะครับ มาเปลี่ยน ครับผม อีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้นะครับที่ติดมาจากโรงงานเป็นลูกปืนความลื่นนะครับ อยู่ที่ ABEC 9 นะครับ แล้วก็ตัวเฟรมเนี่ยนะครับผมไม่ใช่อลูมิเนียมนะครับ ตัวเฟรมเนี่ยน่าจะเป็นแมกนีเซียมนะครับ เท่าที่ผมดูแมกนีเซียมมันจะมีความ แข็งแรงแล้วก็เบามากกว่าอลูมิเนียมนะครับ โดยทั่วๆไปเนี่ยคู่อื่นที่ผมมีนะครับ ส่วนมากจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ กัดออกมานะฮะ ใช้ CNC แต่ว่า อันนี้เป็น แมกนีเซียมหล่อนะครับ ดูแล้วน่าจะเป็นแบบหล่อนะครับน่าจะได้ความเบานะครับ แล้วก็ส่วนตัวผม คิดว่าอันเนี้ย นะครับ มีความเบามากกว่าคู่อื่นของผมค่อนข้างมากครับ แต่ว่าตัวshell ของมันนะครับ หรือว่าตัวกระดองของมันนะครับ มันจะเป็นเหมือนกับเป็นพลาสติก PU แบบแข็งนะครับ แล้วก็ตัว cup ของเขาตรงนี้นะฮะ ตัว cup ก็มี โลโก้ PS หรือ POWERSLIDE นะครับ ติดมาด้วยนะครับ นี่ก็เป็นพลาสติก PU เหมือนกัน ส่วนตัว นะครับ ตัวล็อกตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าแบบ 45 องศานะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นแบบตีนตุ๊กแกนะครับ เพิ่มความกระชับ แล้วก็ตัวส่วนตัวของ น่าจะเป็นข้อเท้าตรงนี้นะครับ ก็จะเนี่ยก็จะเป็นแบบ เร่งได้ทั่วๆไปนะครับ ข้อดีของ รุ่นนี้นะครับ ที่ผมได้สั่งซื้อมาแต่ไม่ได้สั่งซื้อก็เพราะว่า มันเนี่ย ตัวโฟมของเขาเนี่ยหรือว่าตัว ที่มันบุข้างในนะครับเขาบอกว่าเป็น Memory Foam นะครับ ก็จะช่วยเรื่องของความนิ่มนวลนี่ก็จะลองมาดูว่ามันจะตอบสนองกับสิ่งที่ผมต้องการได้หรือเปล่า นะครับ นี่นะครับ แต่มันมีส่วนที่ป้องกันการ กระแทกหรือว่าการล้มเลยนะครับ ก็จะมีแค่นี้เอง ก็เดาว่าหลังจากที่ผมเล่นไปสักพักเนี่ยน่าจะเยินพอสมควร นะครับ โดยทั่วไปก็ เป็นที่น่าพอใจนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนล้อดูนะครับ ว่าถ้าเกิดเป็นนี่ครับ ล้อที่ติดมาจากโรงงานกับล้อที่ผมสั่งซื้อมาอันนี้ล้อที่ผมซื้อมาเนี่ยเป็นขนาด 110 มิลเท่ากัน ความแข็งนะครับอยู่ที่ 85A นะครับ ส่วนล้อจากโรงงานเนี่ยนะครับ ความแข็ง อยู่ที่ 88A นะครับ น่าจะแข็งกว่า ก่อนที่ผมจะเล่นนะครับ ผมก็ต้องเปลี่ยนล้ออย่างที่บอกเอาไว้ก่อนนะครับ ก็คงจะไม่มีเวลาเปลี่ยนช่วงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอให้ว่างๆก่อนน่าสัก 4-5 วันนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วก็จะลองถ่ายคลิป แล้วก็ลองลงมาดูอีกทีหนึ่ง นี่นะครับผม อ๋อลืมบอกนะครับ ก็คือความยาวเฟรมนะครับ อยู่ที่นี่ครับ 243 มิลลิเมตรนะครับ ลืมบอกไป